อ่าสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมผม Rivth28 นะครับวันนี้แล้วก็มาอยู่ใน Minecraft ที่มีชื่อว่าอ่า AMITY นะครับ MC นะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับผมว่าเรามาเริ่มรีวิวกันเลยผมซึ่ง part นี้นี่เราจะมารีวิว แล้วก็แนะนำ spawn นะฮะแล้วก็ระบบต่างๆด้วยแหละเนาะนะครับทางนี้ก็จะเป็น EXP Enchant นะผมไปดีป่าวะไปดินะครับ Enchant อยู่นี่ป่ะอ่าใช่ด้วยนะครับ EXP เอ้ย EXP Free Kick ครับรับมาเลยฮะ ไอ้มีนี่ด้วย bedrock ครับผมแล้วก็ point ฮะสามารถนำไปแลกของทูได้ครับผมนี่นะครับ แลกก่อนไม่รู้ว่าเรามา enchant อันนี้ก่อนนะครับเขาน่าจะมีของแจกที่ดีกว่านี้นะฮะแต่ว่าอ่ะเอาอันนี้มาก่อนแล้วกันเนี่ยเปิดประตูไปครับ fuck that มาปิดปิดด้วยครับผมเป็นคนดีนะครับเดี๋ยวขอรับอีกเดียว รับฝั่งนี้ด้วยครับ เรียบร้อย อันนี้คือที่ เอ เอฟ เค นะผมสำหรับคนที่ไม่อยู่ก็ Yes spin my head right round right round มันจะช้าอะไรขนาดนั้นนะครับผมตอนนี้ก็ อ่าเราอยู่ที่เมืองอ่าอะไรดีวะเมืองโอซาก้าเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยนี่ก็คือโฉมหน้าแอดมินแล้วก็ staff ทั้งหลายนะครับนี่นะฮะมีแบบเหมือนจอชาวไร่ด้วยนะครับแล้วก็มีคุณอ่า what what เอาไปให้โยนไม่ได้นี่หว่านะครับก็ไม่สามารถโยนของใน spawn กันได้ ทางด้านนี้ก็จะเป็น free item นะครับเข้ามาเลยฮะชั้นสองครับผมขึ้นมาด้านบนครับ มีคุณเก้าเก้าสองแปดตามมาฮะเอาอีรับของฟรีก่อนนะครับนี่เอามาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเยอะทำไมครับอันนี้พอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป enchant ของกันนะผม ไม่น่าจะไปเอาเอ้ยไม่น่า enchant ของกากเลยนะครับรับของฟรีมาก่อนนะครับทุกเซิร์ฟเวอร์นี่คือเราต้องรับของฟรีก่อนนะฮะ มี Touch the Rainbow คลิกรับของกันฮะ รับคอนครับรับอ่า protect ครับรับอะไรวะ point เหรอหรืออะไรอะ อ๋อมันนี่ฟรีนี่ครับตอนนี้นี่ผมมีเงินทั้งหมดอ่า เท่าไหร่วะ สองพันห้าร้อยสามสิบแล้วนะครับผมน่าจะรับเงินมาประมาณ สองพันห้าร้อย นะฮะ เปิดไปครับปิดได้เป็นคนดี ไอ้ข้างบนนี่มันรับของฟรีอยู่นะครับก็ช่างเขาเนี่ยผมก็สำหรับคนที่กำลังมองหาเซิร์ฟเวอร์แนวเซิร์ฟเวอร์ก็แนะนำเซิร์ฟเวอร์ AMITY แห่งนี้นะฮะ enchant ครับ Unbreaking อะไรวะกับโชคดีใช่ป่ะใช่ป่ะวะ อะไรไม่รู้ ช่างมันหรือว่าประสิทธิภาพวะนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเนี่ยช่างแม่งแล้วกัน yeah อ่าออกมาผมเฮ้ยเราต้องเป็นคนดีดิอ๋อมันปิดอยู่แล้วนี่ว่าปิดอัตโนมัตินะครับอันนี้จะเป็นอ่าอะไรก็ไม่รู้เราไม่ต้องไปสนใจเลยกันเนี่ย ไปต่อเลยดีกว่าผมรีวิวต่อเลยนะฮะลงมาด้านล่างครับผมก็จะเจอป้ายก็โง่อันนี้ก็จะเป็น warp ครับผมเนี่ยแล้วก็ gun store ด้วยนะครับ warp และ gun store นะฮะถือดาบไปก่อนเพื่อความดูดีมีออร่าอันนี้คือรวม warp ครับแล้วก็อันนี้ gun store ฮะเข้ามาเลย มีมีอะไรบ้างมีปืนอะไรขายบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาดูก่อนนะครับ อ่าโอเทอร์นะครับ อันนี้คือ shotgun เนาะเดี๋ยวปืนทำไมปืนมันว่างอะไรขนาดนี้นี่ครับ machine gun ก็คือตอนนี้เนี่ยแอดมินทางแอดมินเขาเนี่ยอาจจะยังไม่เอาปืนเข้ามานะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะช่างเขาก่อนแล้วกันเนาะนะครับลงมาด้านล่างดีกว่าครับ ลงมาลงมา มาเล็กมาเล็กแคมมูเวบมาเล็กแคมมูแคมมูเวบนี่คือ warp ไปนรกนะครับตายของตกจ้านะครับ warp survivor นะครับ ก็นี้เป็น warp kill monster นะฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้อ่านว่า kill master ไอ้บ้าเอ้ยนะครับ อันนี้คือมินิเกมกำลังสร้างครับผม อนาคตจ้ารอแอดมินเปิดจ้านะครับ แล้วก็ของตกกำลังทำนะครับ อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็อ่าตอนนี้เนี่ย อันนี้ พี วี พี แน่นอนนะผมปิดปรับปรุงอยู่นะครับ แล้วก็ช่างมันครับ เอ้ยว่ายน้ำไม่ถึงวะแม่งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอโดดใหม่ ถึงเปล่าวะ เราต้องถึงให้ได้เว้ยคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอวิ่งชาร์จจากตรงนู้นก่อนนะฮะ ชาร์จจากข้างในสุดเลยให้ผมวิ่งมาเนี่ย ต้องทันต้องทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่างแม่ง ช่างแม่ง ไม่สนใจเลยครับผม ก็การ store นี่ก็ดูไปแล้วครับผม ตอนนี้กำลังอัปเดตอยู่ละมั้งนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับผมคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมลงเนี่ยนะเขาอาจจะอัปเดตปืนเสร็จแล้วก็เป็นได้ผมอย่าลืมมาดูกันนะฮะ เลือกเพลงก่อนแล้วกันครับ เราเป็น อ่า เป็น เป็นชายดิ นะครับ ชายทองแท่งนี่ฮะ อันนี้เป็น shop ผมซื้อของขายของใช่ไหม Welcome to buy shop ครับ อ๋อ นี่เป็นแค่แค่ buy อย่างเดียวล่ะ ไม่มี sell เลยครับ อ๋อ มีเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะฮะ อ๋อ buy นะครับ มี มี sell ไหม เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะครับว่ามี sell หรือเปล่านะครับ ด้านล่างตอนนี้ก็มี อุ๊ย มีไข่นี่นะครับ แล้วก็มีเป็น อ่า ไข่ Ender เนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะปั้นแอดมินก่อนได้ป่าวะ อ่า แกล้งออกไม่ได้ผมไม่ได้ละมูมันไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรผม รู้สึกว่าเมื่อกี้มีทางขึ้นด้านบนด้วยใช่ป่าวะ ชั้นนี้คือชั้นที่เรามานะครับ แล้วด้านบนนี้เป็นอะไรครับ เป็น buy เหมือนกันนะผม อันนี้คือห้าสิบทูนะครับ แถมหนึ่งอันนะผมสำหรับคนที่เติมครบห้าสิบทูก็จะรับอันนี้ไปเลยครับผมนะครับ อ๋อ นี่คือเป็น buy อย่างเดียวนะฮะ แล้วมี sell ไหมครับ sell ก็ต้องมีดิ ถ้าไม่มีนี่มันอยู่ไม่ได้นะครับ shop อ่า shop อ๋อ shop sell อยู่นี่ เข้ามาเลยครับ เป็น อ่า shop sell เล็กๆนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่เล็กเสมอไปนะครับ <coughs> ผมไม่เล็กนะครับ <laughs> นะครับผมอันนี้คือ sugar cane นู่นนี่นั่นมากมาย ผมสามารถไปลงมงลงเหมืองแล้วก็มาขายของกันได้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่า นี่คือ Welcome to Sell Shop เรียบร้อย อันนี้จะเป็นอ่าอะไรวะ Donate ตารางยศครับผมนะครับ เรามาดูกันเลยฮะ มี วี ไอ พี มี เอส วี ไอ พี มี จี วี ไอ พี มี Magic ครับ แล้วก็มี God Magic นะครับ นี่ หนึ่งพัน ทู เจ็ดร้อย ทู อะไรก็ว่ากันไป อันนี้เวลาคนเติมเงินเนี่ยผมแนะนำให้เติมเป็นอ่าถาวรนะครับ เพราะว่าถาวรนี่คือมันคุ้ม คุ้มกว่าพวกนี้เยอะนะฮะ คุณผู้ชมครับ มันนี่ท็อปยังไม่มีวะ เว็บเติมเงินนะผมนี่นี่ครับ อันนี้เป็นเว็บเติมเงินไม่อัตโนมัตินะครับผมสำหรับคนที่เติมเงินก็อย่าลืมแจ้งแอดมินด้วยนะฮะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถแบบว่าโดดไปว่ายน้ำเล่นได้นะอย่างผมเนี่ยอ๋อเย็นจัดนะครับ เราจะขึ้นทางนี้ดีกว่าแล้วก็มีเรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วกันนะครับโดดมาเนี่ยเย่ เดี๋ยวผมเอ้ยทางนี้ทางนี้อ่าโตตาลาเยี่ยมนะครับ อันนี้ตารางยศนี่ดูไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าที่ซ่อมของนะฮะสามร้อยบาท ซึ่งผมเสียเงินไปยังวะ เดี๋ยวขอทำมันนี่ดูก่อนนะ เสียไปแล้วด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าซ่อมอะไร อ๋อซ่อมมันนี่อ่ะ What อันนี้คือใครครับ ป้ายเก่าแลกป้ายใหม่ ป้ายสินค้า อ๋อ เป็นป้ายสินค้าเลยครับ และกล่อง พี วี พี ครับผม อ๋อ พี วี พี Sword ได้ผม sharpness สามสิบ knockback สามสิบเนี่ยครับแล้วก็ fire เนี่ย knockback knockback สามสิบเนี่ยโอ้โหนี่ก็จะโหดขึ้นมาอีกนี่ครับ อันนี้ พี วี พี bow นี่ครับ bow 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 เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น <coughs> อะไรวะ เป็นท่าเรือ ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย <coughs> นี่ครับมาเป็นแม่นาคเลยนะครับขอโทษครับผม <coughs> อันนี้จะเป็นขอพรนรกคลิกครับผมอ่าขอพรนรกมาเลยฮะ เรามาลองเปิดดูดีกว่าครับผม random ครับผมหนึ่งสองสามเฮบล็อกเดี๋ยว เอาไว้ตกแต่งบ้านได้มั้งเนี่ยนะครับ ออนไลน์แลกของครับ อ๋อแลกนี้ หัวพ่อมึงเดี๋ยวด่ากูอะเฮ้ยหาราชการออนไลน์หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะฮะใส่แม่งเลยครับ ขอดูหัวพ่อหน่อยครับ หัวพ่อหน้าตาดีไหม ตึ๊ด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  มีผมด้วยนะครับผมผู้ชมครับเท่เท่ดี เป็นสตีฟที่หน้าตาดีนะฮะ อันนี้คือ cash shop ครับ อ๋อ เราสามารถมาช้อปปิ้งกันได้ครับผม <coughs> เยี่ยม เยี่ยม ดาบทูคาตานะ เดี๋ยว point ต้องมี point ด้วยใช่ไหม อันนี้ point แลกของครับผม เราก็ต้องนำมาแลกไอ้นี่ก่อนนะฮะ เอามาแลกอันนี้ครับ นี่สัก อ่า เกียนดีวะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ อ่า แลกมาให้หมดเยอะๆนะครับ เยอะๆ อีกสัก อ่า ให้มันเหลือสักห้าสิบอันแล้วกันฮะ นี่เป็นไง ของดี ของดีนะครับ สุดยอดไหมฮะ สุดยอดดิ อีกอันเดียวผมสุดท้ายเลยฮะ สุดท้าย เรียบร้อย ห้าสิบเก้า อันนะครับ คันนี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะ เราจะมาดูก่อนนะวันนี้เราจะมาช้อปปิ้งกันด้วยนะครับผม อ่า ชุดเกราะเซตซีเราจะเอาชุดที่โหดที่สุดครับ แท่งไฟโลกันอะไรวะเนี่ย ซื้อเลยดีว่า โอ้โห ของมันเยอะ เซตปีก อ๋อ นี่เป็นเซตปีกดีครับ จะซื้อเลยดีว่าเดี๋ยวขอเดินดูด้านในก่อน อ๋อ พวกนี้คือยังปิดอยู่นี่ครับ ไอ้พวกที่มันเปิดอยู่แล้วก็สามารถซื้อได้นะฮะ อันนี้คือเซตธนูสายโหด ซึ่งธนูนี้เราไม่เอาครับ เซตพิเศษ เป็นปีกเหรอ ปีกไฟแห่งนรก พลังป้องกัน หนึ่งร้อยสิบ ชนิดเกราะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวทูจอบเซตอาทิตย์ครับ damage เอ้ย อันนี้ดีกว่า ซื้อมาเลยครับ ไม่รีรอ ไม่รีรอ โดมา เยี่ยม นี่ครับ ได้มาแล้วฮะ ไอ้พวกนี้กากาก โอ้โห วิ่งไวด้วย คุณผู้ชมครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อน นี่นี่ดูดี ดูดีมีออร่านะครับ ผ้าคลุมนินจาไม่เอาฮะ อ่า นี่คือเซตไรเดอร์ครับ เซตไรเดอร์นะฮะ เกาะเซตสองครับ เซตเกาะไอรอนแมนไม่เอาอะเอาแบบเท่ๆ เอาแบบเป็นปีก เป็นปีกอะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้คือเกาะสายฟ้าเซตบี พลังป้องกันห้าสิบเองเหรอ อันนี้เท่าไหร่วะ นี่พลังป้องกันเท่าไหร่เจ็ดสิบนะครับ เอาเอาก็เอาวะ แต่เราไม่เอาหัวนะเราแค่ชุดนี้ฮะ นี่ออกมาฮะ อันนี้มาครับผม แล้วก็ต่อไปก็เป็นกางเกงฮะ กางเกงของเซียน อ่ะคุณเสียนะออกมาครับ ก็รองเท้าเดี๋ยวจะบอกเมียต่อไปอีกโอ้โหเมียนี้อีกโอ้โหอะไรวะแม่งเอานี้ก็ได้ ที่เกียจซื้อเลยครับ เฟิบเฟิบเฟิบนี่มีคนมาช้อปปิ้งมาเราด้วยป่าวะ อ่าได้มาแล้วครับผมเอ้ยเราซื้อธนูมาด้วยดีกว่าครับ ธนูเอาเป็นอันอันนี้โหดที่สุดครับอย่างนี้อันนี้นี่ ทูบาวคิลเลอร์ครับผมว่าโบคิลเลอร์นี่ครับ เยี่ยมแรกมาฮะ อ่าใช้ได้ให้ผมสำหรับคนที่อยากจะซื้อก็เติมเงินแล้วก็ซื้อเลยเนี่ย ไม่ต้องงงทำไมผมซื้อได้ผมผมเด็กแอดมินเนี่ย เราเล่นอันนี้ของที่ผมเอามาเนี่ยไม่ต้องมาขอผมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องคืนแอดมินแล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนี้ร้อยแปดสิบโอ้โหสองร้อยเปลวไฟไอรอนแมนนี่เอาเลยเซตเดียวกันเลยนะผมเยี่ยม ทับ hat เลยฮะ เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ อ่าเดี๋ยวทำไมผมทับ hat ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกร้องให้มีก่อนแอดมินครับ ผมทับ hat ไม่ได้ ไม่ได้เหรอครับหรือว่าเราทับ hat ไม่ได้ครับเราไม่ได้เป็นยศอันนั้นนะฮะ เฮดไม่ได้ผมได้ครับผมทับไม่ได้แอดมิน ผมทับไม่ได้ Help me please นะครับ speed นะผม ชนิดถือนะครับ อันนี้คือบวกเลือดสามสิบด้วยนะครับ damage เท่าไหร่เอ่ยห้าสิบฮะ ซื้อมอยป้องกันตัวแล้วกันครับหรือว่ามีโหดกว่านี้อีก แท่ง speed อันนี้น่าจะโหดกว่าฮะ yes yes โอ้โหน่าจะวิ่งไวขึ้นโอ้โหแล้วดูเลือดเพิ่มไหมผมสุดยอดไหมฮะก่อเซตซีครับผม หัวเลยวะหมวกนักฆ่า killer ครับผมอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะก็ช่างมันแล้วกันครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์ห้าดาวเดี๋ยวเอามาก่อนแล้วกันเอาไว้แบบว่าป่วนคนสร้างบงสร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะฮะ รับมาครับขวานตัดไม้ด้วยอ่า มีอะไรอีกครับผมอุปกรณ์ห้าดาวเราซื้ออุปกรณ์ห้าดาวมาเท่านี้พอเลยครับ โอเคผม thank you very much thank you very much ครับคุณแอดมินครับอย่าตอนนี้ผมเป็นไอรอนแมนแล้วนะฮะโอ้โหโอ้โหแต่ว่าวิ่งไม่ไวเลยต้องใส่นี้ครับว้านอ๋อนี่ครับเรียบร้อยครับทางด้านนี้ก็จะเป็น quest ตกปลาผมแล้วก็มีแผนที่ด้วยฮะมีเรือมีโอ้โหนี่คือจุด spawn ที่เราอยู่นะครับเดี๋ยวจะเพิ่งค้าง อ่าเนี่ยครับเรียบร้อยผม นักตกปลาผมเนี่ยตรงนี้นี่ครับสุดยอด อันนี้บวกเลือดแต่ว่าวิ่งไวมากไม่ดีเนี่ย เป็นอันตรายต่อสุขภาพเลยครับอันนี้คืออะไรวะแอดมินเรียกมา ดาบสุดโหดออกเป็น quest ดาบสุดโหดนะครับคอนเก็บไว้แลกของนะแจ๊ะอ๋อเป็นเอ้ยเดี๋ยว เป็น cat อันนี้ต้องเอาดาบแลก cat อ่ะ เหมือนผสมกันอะไรประมาณนี้ป่ะนะครับน่าจะใช่นะฮะ โอ้อย่างนี้เองครับอ๋อสามารถนำคอนมาแลกเป็น protect ก็ได้ให้ผมอ๋อต่างๆได้มาได้หมดเลยนะฮะ โอ้อย่างนี้นี่เองครับผมก็สามารถมาทำ quest กันได้แต่ quest นี่ค่อนข้างจะยากเลยนี่ครับ คอนแล้วมันหาของจากไหนหาคอนจากไหนวะเดี๋ยวใครปิดประตู พ่อเป็นนักปิดราคาเหรอเอ้ยมันนักบิดนะครับด้านนอกก็จะเป็นแลกเปลี่ยน iron ทำ quest ครับอ๋ออย่างนี้นี่เองฮะ เอาคอนเดี๋ยวคอนหาจากไหนวะ คอนจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร คอนอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมขอหาคอนก่อนนะฮะคอนคอนคอนคลังแคไอ้คลัง quest ใช้ cash นิดนึงนิดนึงนี่ฮะก็สำหรับคนที่บัตรฟรีก็เล่นได้เหมือนกันนะผมนี่ครับแล้วแต่นะครับว่าจะเติมหรือไม่เติมนะฮะแต่ว่าคุณเติมเนี่ยคุณเทพแน่นอนนะฮะ quest ตีมอนแรกของโหดนะผมเข้ามาดูเลยครับ เอ่อ กระดาษนักล่า monster ครับ ดูตรงนี้ครับ เฮ้ย คอนหาจากไหนวะ ถามแป๊บนึงก่อน คอนหาจากไหนครับ ต้องถามก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไม่รู้นะครับผม อืม รู้ไว้ก่อนพ่องสอนไว้ quest หมูเริ่มต้นฮะ อ๋อ เป็น quest หมูเริ่มต้นนะครับ ฟาร์มตีวัวหมูคลิกฮะ อ๋อ ตรงนี้นี่เองนะครับ back ได้เปล่าวะ เป็น วี ไอ พี นะเว้ย เฮ้ย วี ไอ พี back ได้ อู้ สุดยอด เติม วี ไอ พี นี่คุ้มว่าผมถาวรนี่รู้สึกว่าแค่ร้อยห้าสิบหรือเก้าสิบวะ เดี๋ยว ถ้าเกิดเก้าสิบนี่คุ้มเลยนี้ ถ้าเกิดเป็นเป็นผมนะเก้าสิบทูนี่ผมเติมนะ ถ้าเกิดแลกกับความสะดวกสบายแบบนี้เนี่ยเดี๋ยว ขอดูก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูก่อนลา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 ฮิฮิ เฮ้ยง่วงเออ อ๋อเดี๋ยวเก้าสิบทูเองผมเติม ถ้าเกิดผมเป็นคุณนี่ผมจะเติมเลยนะครับเนี่ยอีอีขายของหน่อยเนี่ย โอเคผมคุณผู้ชมครับ มีไปไหนอีกเปล่าวะขอดูด้านนี้หน่อยฮะนี่ quest อ๋อนี่คือรวม quest ทั้งหมดแล้วผมแล้วก็มี part ด้วยแล้วก็ว่ากันครับ แล้วก็มีหมาตรงนั้นน่ะเดี๋ยว เราจะไม่ไปทางนู้นนะผมเราจะมาเออเราจะมาแบบชาวล็อกครับ quest หมาวัดฮะ คนขายดอกบัวผมสามารถไปนำไปบูชาได้นะครับก็ทำ quest ได้ครับผมผู้ชมครับ นำ coin มาแลกฮะแล้วก็เป็น quest ชุดเกราะได้นะครับอืมสุดยอด ทางนี้มีอะไรอีกเปล่าวะมี quest เหรออะไรอยู่ข้างในครับหรือคนวะอ๋อเป็น quest นะครับอืมอย่างนี้นี่เองฮะ คาถาแห่งอะไรวะ คาถาแห่งความอาฆาตโอ้โหชื่อมันดูน่ากลัวอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ อืมขึ้นมาด้านบนครับมีอะไรอีกเปล่า มี quest อยู่เหมือนกันนะผมเป็น quest หัวสวรรค์ครับ อ๋อหัวความตลักตลักเลยครับ หัวนรกครับผมเนี่ยกับ spawn ดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อไปดูดูอะไรดีวะไปดู warp อ๋อผมไปดูรวม warp ครับ มีไปไหนบ้างมี warp survivor ครับแล้วก็มี warp kill monster ไปเลยฮะ เอาไปฆ่ามอนกันฮะ <coughs> มีโชคดีป่ะอ๋อมี looting ครับผม looting นี่น่าจะเป็นโชคดีนี่ครับ ขอกดให้มอนมันเกิดก่อนครับวิธีกดแบบชาวล็อกครับไม่มีลูกธนูไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะ เดี๋ยวนี่นี่แน่ยิงเอาลูกธนูก่อนครับได้มาเลยฮะ นี่แน่เดี๋ยว อืม อืม อืมเราฆ่ามันง่ายมากครับผมแค่คลิกทีเดียวก็ตายห่าแล้วนะฮะ ยิงอย่างนี้ได้ฮะยิงอย่างนี้ครับ ยิงอย่างนี้ฮะ นี่ครับนี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับตายฮะ ตายครับ ตายครับแค่นี้ก็ตายแล้วอ่ะโอ้โหมีบอสไหมเนี่ย creeper ละ creeper เลยครับ เดี๋ยว โอ้ my goodness เดี๋ยวกดได้อีกเปล่าวะเก็บลูกธนูก่อนเนี่ย กดไม่ได้แล้วว่ะเดี๋ยว อ่าเราก็ต้องรอมันเคลียร์นะฮะหรือว่ามัน lag วะ กดเองแม่งเลยครับ กดไม่ได้เหรออะไรเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยนี่ครับเราก็ต้องรอมันรีก่อนนะครับ ก็ช่างแม่งเลย ไม่สนใจแล้วโว้ยครับ โอเคเอาเป็นว่าเราทับ back ครับไอ้ back ไม่น่าจะได้ดิ เพราะว่าเรา warp ประตู warp เข้ามาเลยฮะ โอเคผมไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราขอขายกระดูกก่อนครับ ขายตรงนี้ได้ครับ ขายไปเลยฮะ หนึ่งอันนะครับที่ขายไม่พอ ขายไม่ได้แม่งไม่เตะแม่งไม่ครบว่ะ โยนทิ้งได้ปะวะ ทิ้งก็ไม่ได้อีกเดี๋ยว อ๋อถังขยะอยู่นี่ครับผม ก็ทิ้งอันนี้ไปเลยครับ ของกากากไม่เอา bedrock ด้วย อะไรวะ bedrock protect อะ ไม่รู้ว่าหัวพ่อมึงไม่เอาเลยครับ นี่ทิ้งไปให้ผม bedrock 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 ทิ้ง string ก็ทิ้งไปฮะ ผมทิ้งไปแล้วกันนะครับ โอเคผมเรากลับ spawn อีกทีนึงฮะ กลับมาครับ เจอใครวะ โอ้ดูชุดพี่น้องชุดพี่นี่อ่าร่ำรวยมากเนี่ยครับ บ้านพี่นี่ปลูกปลูกกัญชาเป็นไร่ <laughs> ไม่ใช่ไปบอกเขาทำไม เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนตำรวจตามมาจับเลยครับนี่ครับเราเล่นเราเล่นเราเล่นเนี่ย warp Nether นะครับ ไป Nether ดีกว่าตายของตกก็ไปเว้ย มีน้ำเดี๋ยว โอ้โห ต้องว่ายน้ำในในในนรกเนี่ยนะเอ้ยในนรกนี่มันวางน้ำได้ด้วยเหรอวะ What เพิ่งรู้นะครับ เราต้องระวังเราตกลาวาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าเราตกลาวาไม่น่าจะเป็นไรนะ โอเป็นนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยโอเป็นนี่หว่านี่ครับอุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระตุกอย่าเพิ่งกระตุก ของตกนี่ซวยเลยนะฮะเนี่ย <clears throat> เราลงมาอ่าเจอแก๊สเจอแก๊ส โดนเปล่าวะ ไม่โดนเหรออะไรเนี่ย นู่นนู่น โดนแน่นอนครับ อะไรไม่โดนได้ไงวะ อันนี้โดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ยเนี่ย โดนเยี่ยม เราจะมาตามล่าแก๊สกันนะผมคุณผู้ชมครับ ทับไฟได้ปะวะ เฮ้ยไฟได้ด้วย โอ้สุดยอด เดี๋ยวเราจะหาตีกันนะผมคุณผู้ชมครับ มาเด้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 มามามาเด้มาไม่ตายวะ โอ้ my goodness เดี๋ยว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราจะใช้ธนูยิงมันฮะ เราจะมาบินเล่นในนรกกันครับทำไมทำไมล่ะทำไม คุณทำไมดำดำเราจะล่อมันให้ตกครับ ตกไป ตกไปเฮ้ยทีเดียวตายเลยเหรอโอ้โหยังโหด บอกเลยว่ายังโหดนะครับ อยากได้แอปเปิลทองจากอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนฮะเรามาบินเล่นดีกว่า ลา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 ขุด glowstone เล่นดีไหมฮะ glowstone ขุดไว้ป่ะ ยังยังใช้อยู่ครับ อะไรเนี่ยนี่ของโหดนะเว้ยเดี๋ยว glowstone นี้ใช้ได้ทุบดีว่าถึงจะไวช่างมันครับแต่ว่าอันนี้ทุบไวแน่นอน ดูดิ อย่างกับ game mode หนึ่งครับผมเราใช้ของระดับห้าดาวนะครับอย่างกับ game mode หนึ่งนี้ มีโคดอ่า Nether นี่มาด้วยขุดไปครับขุดไปฮะ เอาบล็อกยังนึกว่าหายนึกว่าอะไรโถคนมองนี่นึกว่าผมเป็น game mode หนึ่งเลยนะครับเนี่ย ใช้มือเปล่าตีก็ตายแล้วผมมีแอปเปิลโหดครับแอปเปิลสายโหดเอ้ยยังไม่ตายเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว oh my goodness เดี๋ยว มาเด้มาเด้มาเด้ตีนะตีผมให้มันตีเล่นเลยอะ คุณตีผมคุณก็ตายครับผมคุณผู้ชมครับ อยาก พี วี พี นะแต่ว่าแอดมินตอนนี้เขายังปรับปรุงอยู่ครับก็ไม่เป็นไรเลยกันเนี่ย เราเจอทางเอ้ยเราไม่เจอทางไม่เป็นไรให้ผมแล้วก็ขุดไปเลยฮะขุดไป เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม Survivor สักนิดนึงแล้วกันให้ผมกลับ spawn ก่อน I have a pen I have a pen เนี่ยอันนี้คืออ๋อ Survivor นะครับเรามาดูดีกว่าว่าบ้านเขาเป็นยังไงกับบ้านคนเราสมัยนี้เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่แจกไม้นะครับ บ้านไหนป่วนได้มั้งวะ ผมจะมาอ่ากำจัดพื้นที่หน้าบ้านให้คุณเองครับอันไหนดูไม่ดีผมจะจัดการให้เนี่ย เอาตรงนี้ใช่ไหมครับได้ครับเราจะขุดไม้ออกให้เพราะเรามีแบบว่าขวานชาวล็อกเนี่ย <laughs> ขุดให้อุ๊ยอันนี้ขุดไม่ได้ใช่ไหมครับก็ไม่เป็นไรฮะถ้าจะเป็นคนดีนะครับผมนี่ครับขุดออกให้ครับผม เราเป็นอ่าคนดีนะครับคนดีเดี๋ยวจะเจอคนเจอคนขอฆ่าได้ไหมครับ อะไรไม่ตายเหรอวะอะไรอะ <coughs> จะบินดูเขานะฮะ <coughs> ยิงไม่ได้เหรอวะอะไรวะ อะไรเนี่ยโหน่าจะน่าจะตีกันได้นะครับในในในโลกนี้นะครับ ตีไม่ได้เหรอวะ ไม่โดนว่ะเดี๋ยว เราจะมาดูเขานะฮะ อืม ไม่โดนวะอะไรวะเดี๋ยวโอ้โห ทำไมมันป่วนคนไม่ได้เดี๋ยวเราจะแกล้งคนนะครับ <coughs> นี่นะครับเฮ้ยมันไปนู่นแล้วว่ะเรามาบินแกล้งคนดีกว่าครับผมคุณผู้ชมครับ ทีจะติดไฟมีป่าวะ <coughs> มันไม่ได้ว่ะอยากแกล้งคนนะแต่มันทำอะไรไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ แกล้งอะไรดีวะ เดี๋ยว ขุดดีแล้วกันรอมัน เอ เอฟ เค ครับ <coughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราลองบินดูคนกัน <laughs> เออแกล้งอะไรดีวะ คุณอาร์คใช่ไหมคุณอาร์คนะฮะเขากำลังเดินอยู่อย่างมีความสุขนะครับ จะแกล้งเขายังไงดีวะ เขาเดินเขากำลังเดินไปตรงนี้ฮะตรงโพบ้านใครก็ไม่รู้ว่าผม แล้วก็อยากมีไข่ creeper จะได้แกล้งเขานะฮะ ไม่ได้ดิไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมเราจะติดตามดูเขาชีวิตเอ้ยชีวิตเขาไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ตามติดชีวิตคุณอาร์คนะครับเฮ้ยเขาเห็นผมเขาเห็นผมเดี๋ยวเขาเห็นผมเราบินหนีออกมาก่อนนะฮะผมบินหนีออกมาก่อนฮะ แอบก่อนแอบก่อนอุ้ยแอบก่อนแอบก่อน เกือบแล้วเกือบแล้วผม อ่าอยู่นู่นนะผมอยู่นู่นฮะ บินต่ำๆก่อนนะครับเดี๋ยวเขาเห็นเราเนี่ยครับ เฮ้ยเห็นเปล่าวะเห็นเปล่าวะ เหมือนเขาเห็นนะครับบินก่อนบินหนีก่อนครับบินหนีก่อนฮะ อ่าเรามองเห็นเลยผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ อ่าเราต้องดิ่งลงมานะครับ นี่นะครับเขาจะได้ไม่เห็นเลยครับ แอบก่อนโอ้ยเสียวเขาบินไปนู่นเลยครับผมบินตามบินตามแต่เวลาแกล้งนะครับผมแต่เวลาแกล้งนะฮะเฮ้ยแม่งตายแม่งตีตายแม่งตีตายเดี๋ยว โอ้ my goodness โอ้ my goodness อยู่นี่ครับเขาอยู่นี่ฮะ <coughs> บินบินแอบไว้บินแอบไปฮะ <coughs> บินแอบไว้นะครับผมอ่าอ่าอ่าอยู่ไหนวะ อ๋อทางนี้นี่ฮะ เฮ้ยแม่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แอบนี่ครับผมแอบเนียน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  ไอ้แล้วไอ้แล้ว <laughs> นี่ครับผมโอเคผมก็สำหรับวันนี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีเจ้าโจ้ผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ